ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ได้ตั้งสมมุติว่าหากอดีตผบตรได้รับเงินจากเว็บพนันถึงหนึ่งร้อยเว็บพนันจะต้องทำการแบ่งคดีออกเป็นหนึ่งร้อยคดีหรือการออกหมายจับเป็นหนึ่งร้อยครั้งหรือไม่มันก็คงจะทำไม่ได้สำหรับการกลั่นแกล้งผู้ต้องหามันทำไม่ได้และจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าตำรวจนั้นรับส่วยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็อยากจะถามกลับไปว่าใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นมีท่านอยู่ด้วยหรือไม่วันนี้ตนนั้นดีใจที่จะทำให้ประชาชนนั้นได้เห็นว่ามีตำรวจที่รับส่วยจริงซึ่งหากตนนั้นได้ขึ้นเป็นผบตรในอนาคตสำหรับการปราบสแกมเมอร์และเว็บพนันจะกลายมาเป็นศูนย์ทั้งหมดเพราะในการปราบนั้นมันง่ายนิดเดียวจับง่ายกว่าจับพระเพราะเป็นเป้านิ่งซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นก็ได้กล่าวต่อว่าทั้งผู้กำกับรองผู้กำกับโรงพักส่วนใหญ่ได้ใช้บัญชีม้าทั้งหมดเพื่อการรับเงินที่ผิดกฎหมายในขณะที่ตนนั้นอยู่ในระดับของตำรวจแล้วและเป็นผู้บัญชาการระดับสูงอีกด้วยไม่ได้โง่ขนาดนั้นที่จะทำให้ลูกน้องต้องเอาเงินบัญชีม้าไปจ่ายเงินค่าโทรศัพท์แค่หลักพัน ซึ่งในสมัยก่อนนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนกันกับในสมัยนี้มีการปรับเปลี่ยนทั้งในรูปแบบที่ไปก็ต้องถามว่าพลตำรวจโทคริสได้เปิดบัญชีดังกล่าวนั้นไว้ทำไมแต่ที่แน่ๆเรื่องนี้นั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับตนแน่นอน